มังกรพลัดถิ่นหรือจะสู้งูดินเจ้าที่ คำพูดนี้เพื่อเป็นการเตือนสติของการใช้ชีวิต เปรียบเทียบให้เห็นความยิ่งใหญ่ของตัวมังกร และเปรียบเทียบให้เห็น ขนาด ความเล็กของงูดิน ซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นมังกร มีอานุภาพ มีพลัง มีศักยภาพที่แข็งแกร่งก็จริง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปในถิ่นของงูดิน อย่าลืมว่างูดินย่อมมีความรู้และมีความเชี่ยวชาญในพื้นที่ของตัวเองมากกว่า ดังนั้นการใช้ชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะมีความเชี่ยวชาญ เก่งมีความเชื่อมั่น หรือคิดว่าเรามีความรู้มีศักยภาพมากเพียงไร แต่อย่าลืมว่าเจ้าถิ่นหรือคนที่อยู่ก่อนเรา ย่อมมีความรู้มีความเชี่ยวชาญและก็มีความชำนาญ กว่า สิ่งที่เราได้รู้มาอย่างแน่นอน ดังนั้นจงใช้ชีวิต ด้วยความมีสติและก็ยอมรับศักยภาพซึ่งกันและกัน อย่าดูถูกงูดินแม้ว่าเป็นตัวเล็ก ถึงแม้ว่าจะคิดว่าตัวเองเป็นมังกรก็ตาม เพราะงูดินย่อมมีความเชี่ยวชาญ คนเจ้าถิ่นย่อมมีความรู้ในพื้นที่ ของตนเองมากกว่าอย่างแน่นอน